สวัสดีค่ะพี่มินะคะเราจะพาทุกคนมารับผ้าโพกหัวดิสโก้ฟรีกันค่ะ อันนี้นะคะมันจะเป็นผ้าโพกหัวแบบนี้เลยนะ แจกฟรีทั้งหมด 2,000 ชิ้นค่ะ แบบที่แจกของฟรีนะคะจะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ เราเนี่ยจะต้องเข้ามาในห้องนี้ให้ได้ก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นโมเดล UGC ตั้งอยู่นะ ซึ่งการรับของฟรีนะคะ มันจะเป็นการ spin หมุนวงล้อนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะคะเราเนี่ยได้ spin ไปแล้ว1ครั้งนะคะ ทุกคน มันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ เรานะคะจะต้องรอทุกๆ 10 นาทีนะคะ แล้วก็มา spin หมุนวงล้อเนี่ยให้ได้ค่ะทุกคนหากว่าเข็มเนี่ยมันไปชี้นะคะ ตรงคำว่า win เนี่ยเรานะคะก็จะรับของฟรีนั่นเองค่ะ มันจะมี pop-up นะคะเด้งขึ้นมาให้เรากดรับของฟรีกันเลยนะคะ ซึ่งสำหรับวิธีการดูเวลาเนี่ยทางด้านขวาล่างนะคะ เขาจะมีเวลานับถอยหลังบอกเราอยู่นะว่าอีกกี่นาทีนะคะ เราจะสามารถ spin ฟรีเนี่ยได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ สามารถสังเกตนะคะได้ที่มุมขวาล่างได้เลยนะคะโดยตอนแรกนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาใน map แล้วเนี่ยจะยังไม่สามารถเข้าไปในห้องนั้นได้นะคะทุกคน โดยมันจะเป็นห้องนะคะที่อยู่ทางด้านหน้าตรงนู้นเลยค่ะ มันจะเป็นตัวอักษรสีชมพูนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกันค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาที่เรากระโดดนะคะ ทุกคนที่พื้นเนี่ยห้ามโดนน้ำเด็ดขาดนะ ไม่งั้นเนี่ยตัวเรานะคะ มันจะไปเริ่มใหม่ค่ะ ทุกคนก็คือจะต้องระวังน้ำด้วยนะคะ เวลาที่เราเดินค่ะ นี่นะคะเราก็จะเลาะเลี้ยวไปนะคะ จนไปถึงด้านหน้าตรงนู้นเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนู้นเนี่ยที่มันเขียนคำว่า open นะคะ ก็คือประตูนะคะที่เราจะต้องเข้าไปนั่นเองค่ะ มันจะเป็น store นะคะที่มันมีของฟรีตั้งอยู่นะคะ นี่เลยเราก็จะกระโดดมานะคะ ในตอนแรกเนี่ยเรานะคะจะยังไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ เมื่อเราเนี่ยไปกดที่ตัว E นะคะ มันจะขึ้นค่ะด้านล่างนะ not too fast ค่ะ คือเรานะคะจะต้องไปทำ quest มากันก่อนนะ quest ของเรานะคะ ทุกคนทางด้านขวามือบนเนี่ยจะมีนะคะมี0/5นะคะ ก็คือเรานะคะจะต้องไปหาของทั้งหมด 5 อย่างให้ครบก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะต้องไปหากุญแจเนี่ยให้ได้ 1 ดอกด้วยนะคะ เพื่อมาเปิดประตูนั่นเองค่ะ ซึ่งหากว่าทำได้นะคะ เราก็สามารถเข้าไป spin หมุนวงล้อได้นั่นเองค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนเนี่ยมาเก็บนะคะของทั้งหมด 5 ชิ้นเลยค่ะ ของชิ้นแรกนะคะจะอยู่ในสวนสาธารณะนั่นเอง มันจะเป็นอันนี้นะคะ กลมๆแบบนี้เลย ต่อมานะคะเราเนี่ยจะพาทุกคนนะคะไปเก็บของชิ้นที่ 2 กันค่ะเดี๋ยวเราจะขอกอภาพนะคะ จะได้แบบดูกันไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ มันจะมีประตูเนี่ยทั้งหมด 2 ด้านตรงนี้เลยนะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีนะคะเป็นของชิ้นที่2เนี่ยอยู่ที่นี่เลยค่ะ เป็นลานจอดรถนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเรานะคะก็จะเดินเลาะเลี้ยวไปค่ะ มันจะมีห่วงยางนะคะ ให้เราเก็บเนี่ยอีก 2 อันนั่นเองนะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปเก็บของทั้งหมดทุกชิ้นเลยนะคะนี่นะคะทุกคนให้เลี้ยวซ้ายสักหน่อยนะคะ ทางด้านหน้าตรงนี้เนี่ยมันจะมีร้านค้าขายของนะ แล้วก็จะมีห่วงยางนะคะให้เราเก็บ 1 ชิ้นค่ะ ต่อมานะคะก็จะไปหาห่วงยางนะคะ อีกชิ้นหนึ่งเลยค่ะ ก็จะอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะคะ มันจะมีแบบว่าเป็นรถนะคะ ทุกคนเราเนี่ยจะต้องข้ามน้ำไปด้วยนะนี่เลย ข้ามไปนะคะ ก็จะมาเจอห่วงยางค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของชิ้นที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเหลือของนะคะอีก 1 ชิ้นค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะสำหรับของอีก1ชิ้นนะคะ ทุกคนมันจะอยู่บริเวณที่มันมีคนด้วยค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะเดินนะคะมาตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ข้ามน้ำตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาเจอนะคะของชิ้นสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่คนตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนี่ค่ะทุกคนคือ quest เนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าให้เราเนี่ยไปหากุญแจนั่นเอง โดยกุญแจนะคะจะอยู่ตรงสไลเดอร์สีฟ้าค่ะ ให้ทุกคนนะคะเดินตรงไปได้เลยนะ เราก็ไต่ๆขึ้นไปตรงสไลเดอร์ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเรานะคะเดินขึ้นไปบนสไลเดอร์นะคะทุกคนทางด้านบนตรงนู้นเนี่ยเหมือนว่ามันจะมีประตูวาร์ปนะคะ ซึ่งตัวเราเนี่ยมันจะวาร์ปนะคะไปอีกที่หนึ่งค่ะ ซึ่งเรานะคะจะต้องไปหากุญแจในนั้นนั่นเองนะนี่เลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็วาร์ปมาอีกที่หนึ่งแล้วนะ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะคะมันจะเป็นอุโมงค์นั่นเอง เรานะคะจะต้องลงไปด้านล่างค่ะ มันจะเป็นน้ำนะ ก็คือจะต้องว่ายน้ำไปเลยค่ะ ทุกคนนะคะสามารถว่ายน้ำเนี่ยตามเราได้เลยนะคะ ทุกคน ซึ่งตรงด้านล่างนะคะ มันจะมีเป็นเหมือนฟองอากาศนะคะกลมๆด้วยค่ะ ให้ทุกคนนะคะพยายามเก็บด้วยนะ แล้วมันก็จะมีเป็นปลาค่ะทุกคน เหมือนกับว่าน่าจะเป็นปลาปิรันย่านะคะ ทุกคนจะต้องระวังด้วยค่ะ ห้ามโดนปลาเด็ดขาดนะ ไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ ซึ่งตอนที่เราเล่นนะคะ ทุกคนเราเนี่ยมาเจอที่ตรงนี้ค่ะ แล้วมันก็จะมีนะคะเป็น pop-up เนี่ยเด้งขึ้นมานะคะ แบบว่าเรานะคะปลดล็อกตรงกวางตรงนี้ค่ะ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับ quest หรือเปล่านะคะ ก็แนะนำให้ทุกคนนะคะว่ายตามได้เลยค่ะ เผื่อว่ามันเกี่ยวกับ quest นะคะที่ประตูเนี่ยมันจะปลดล็อกนั่นเองนะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะว่ายน้ำเนี่ยมาที่ตรงนี้ค่ะ เพื่อมาเช็คดูนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรนะคะ ทุกคนก็สามารถว่ายตามได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนะคะสังเกตค่ะมันจะมีเป็นท่อนะ เราก็ว่ายเข้ามาตรงนี้นะเราก็เลี้ยวค่ะทุกคนเลี้ยวทางด้านซ้ายตรงนี้นะเราก็เลี้ยวทางด้านขวาค่ะ ซึ่งทางด้านขวาตรงนี้นะคะ มันจะมีเป็นใบพัดค่ะ ด้านหน้าใบพัดนะคะ หากว่าเราเนี่ยผ่านไปได้นะคะ ด้านหน้าตรงนู้นเนี่ยมันจะมีนะคะเป็นเหมือนกับเกาะนะคะ ทุกคนแล้วมันก็จะมีกุญแจเนี่ยอยู่ที่ด้านหน้าตรงนั้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะพยายามนะคะออกมาตรงนี้ก่อนนะนี่เลย แล้วก็ว่ายน้ำไปนะคะ ทางออกซิเจนทางด้านขวานี้เนี่ยจะต้องระวังด้วยนะคะ เมื่อทุกคนมาถึงนะคะ มันจะมีหนูเนี่ยปลดล็อกให้เรานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยทางด้านซ้ายมือนะ มันจะมีเป็นกระดาษค่ะ แล้วก็มีออร่าด้วยค่ะ ให้ทุกคนเนี่ยไปเก็บก่อนนะ แล้วตรงกล่องนะคะ ทุกคนมันจะมีออร่าค่ะ ก็คือมันจะเป็นกุญแจนั่นเองนะคะ สามารถเก็บได้เลยพอเราเก็บกุญแจเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยหันกลับมาค่ะที่บันไดนะคะ มันจะมีตัว E นะคะ ให้เราเนี่ยกดไปสู่ห้อง store นั่นเองเป็นร้านค้านั่นเองนะคะ ที่มันมี UGC ตั้งอยู่ค่ะพอเรากดมานะคะ ก็จะเข้ามาสู่ห้องนี้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ที่เรานะคะพูดไว้ตอนต้นนะ โดยการรับของฟรีนะคะ ก็อย่างที่บอกเลย เรานะคะจะต้องมาสุ่มหมุนวงล้อนั่นเองค่ะ ซึ่งทุกๆ 10 นาทีนะคะ สามารถหมุนสุ่มวงล้อเนี่ยได้ฟรี 1 ครั้งค่ะ ก็ลองมาเล่นลุ้นดูนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยจะได้รับของฟรีหรือเปล่านะ แจกฟรีทั้งหมด 2,000 ชิ้นค่ะ จะเป็นผ้าโพกหัวดิสโก้สีเหลืองนั่นเองนะ คลิปนี้นะคะก็มีเพียงนี้ค่ะไว้เจอคลิปหน้านะคะบ๊ายค่ะ